สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Icom V90 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Icom V90 รูปทรงสวยงามนะครับอ่ะทีนี้ผมจะมา เท้าความนิดหนึ่งนะครับสำหรับ V90 นี้นะครับมันออกมา เป็น 3 เวอร์ชั่นด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายนิดหนึ่งนะครับวิธีบันทึกช่องนะครับการใช้งานนะครับรูปทรงเหมือนกันนะครับแต่บันทึกช่องไม่เหมือนกันนะครับบอกก่อนนะครับทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกจะเป็นวิธีบันทึกช่องนะครับจะเป็นกด F กด exit นะครับก็คือวิธีบันทึกช่องนะครับรุ่นแรกนะครับ รุ่นที่2นะครับรุ่นที่2นะครับก็จะเป็นวิธีบันทึกช่องนะครับก็จะกด F เพื่อจะเข้าเมนูนะครับเลือกไปเมนูที่34นะครับตัวนี้นะครับเวอร์ชั่นที่2นะครับ ส่วนเวอร์ชั่นที่3ตัวล่าสุดนะครับเป็นตัวนี้นะครับเวอร์ชั่นที่3นะครับ วิธีบันทึกก็กด F เพื่อจะเข้าเมนูไปเมนูที่19นะครับตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับทั้ง3รุ่น3เวอร์ชั่นนะครับท่านเจอเป็นแบบไหนนะครับก็ลองไปทำดูนะครับถ้ามันไม่ตรงนะครับก็ทำตามคลิปผมบอกได้เลยนะครับส่วนการบันทึกช่องนะครับท่านสามารถไป search ดูที่ Google หรือ YouTube ได้เลยนะครับวิธีบันทึกช่อง Icom V90 นะครับเรามาเริ่มวิธีบันทึกช่อง Icom V90 เป็นเวอร์ชันที่3เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับเปิดเครื่องขึ้นมาเพื่อจะบันทึกช่องนะครับ นะครับมันก็จะได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ power on นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาถ้าเจอ01 แบบนี้นะครับให้ท่านเอา 01 ออกนะครับไม่งั้นจะบันทึกไม่ได้นะครับ วิธีเอา 01 ออกให้กด exit 1 ทีครับเนี่ยครับกด exit 1 ที ปุ่มล่างสุดขวามือเนี่ยครับปุ๊บ เห็นไหมครับ 01 หายนะครับ วิธีบันทึกนะครับให้ทำแบบนี้นะครับใส่ความถี่ที่ต้องการนะครับผมสมมุตินะครับ168275นะครับ168นะครับ275ปุ๊บ ได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับให้ท่านกด F1 ทีนะครับเพื่อจะเข้าเมนูนะครับกด F ปุ๊บ มันก็จะเป็นเมนู 00 นะครับก็กดลูกศรขึ้นครับไปเมนูที่19ครับเมนูที่19นะครับนะครับเมนูที่19 18 19เมนูนี้เมนู20อันนี้เมนูที่19นะครับเมนูนี้เลยนะครับเนี่ยเมนูนี้เลยนะครับ ได้เมนู19แล้วให้กด F1 ทีครับปุ๊บ เพื่อจะเลือกช่องนะครับนี่ครับเลือกช่องนี่ครับ กดลูกศรขึ้นก็เดินหน้านะครับอันนี้ก็ถอยลงนะครับ มันบันทึกได้ทั้งหมด128ช่องครับเนี่ยบันทึกได้ทั้งหมด128ช่องเหลือเฟือนะครับ ผมสมมุติจะไว้ที่ช่อง1นะครับได้ช่อง1แล้วนะครับให้กด F ยืนยัน1ทีครับปุ๊บ มันจะถามว่าให้บันทึกช่องหนึ่งไหมนะครับ เราก็ตอบ yes นะครับ กด F 1ทีครับปุ๊บ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้กด exit ออกมาหน้าหลักครับปุ๊บเพื่อจะมาดูว่า 168275 นี้มันอยู่ที่ช่องหนึ่งไหมนะครับ วิธีเข้ามาดูช่องที่บันทึกไว้นะครับ ให้ท่านกด exit 1ทีครับเนี่ยครับกด exit 1ทีปุ๊บ มาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยช่องที่1นะครับเห็นไหมครับไม่ยากนะครับ บันทึกช่องต่อไปก็ทำเหมือนเดิมครับอ้าวกด exit ให้ 01 มันหายนะครับเนี่ยครับ 01 มันหายผมจะเอาใหม่นะครับ 150150 นะครับสมมุติ 150 150 นะครับเนี่ยครับ
0
ได้ความถี่ที่ต้องการแล้วให้กด F1 ทีครับเพื่อจะไปเมนู 19 ครับกด F ปุ๊บ
Menu.
มาเมนู 19 เมนูนี้เลยนะครับได้เมนู 19 ก็กด F1 ทีครับปุ๊บเพื่อเลือกจะเลือกช่องนะครับ อันนี้มันช่องที่1นะครับ เราก็กดลูกศรขึ้นเป็นช่องที่2นะครับ เสร็จแล้วก็กด F ยืนยัน1ทีครับปุ๊บ มันถามว่าจะบันทึกช่องที่2ไหมเราตอบ yes ก็กดปุ่ม F 1ทีครับปุ๊บ และเสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับกด exit ออกมานะครับมาดูช่องที่บันทึกไว้นะครับ เป็นช่องที่2ไหมนะครับ ก็กด exit เพื่อจะเข้าช่องเมมครับปุ๊บ เห็นไหมครับช่องที่2ถอยลงก็เป็นช่องที่1นะครับไม่ยากครับไม่ยากวิธีบันทึกช่องIcom V90 เวอร์ชัน3นะครับลองมาทำดูนะครับลองมาทำดูครับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ